ตามมา ข้าพเจ้าจะพาพวกเจ้าไปลุยศึก นี่ก็เป็นบ้านผมนะครับตอนนี้ ไอ้นี่มันอยากออกทีวีเนี่ย
ก่อดังตลอดนะครับ
นี่ดูบ้านเลยว่าไปกับพี่ดูบ้าน ไป
ออกหน้ารถ
เพราะว่า เราต้องถ่ายไง
ลาไว้หน้ารถ แวบ โอ้
อ๋อ เป็นในร้อย ไม่เฮฮาปาร์ตี้ได้นะธรรมดานะเพราะว่าถ่ายออกทีวีอะไรด้วยนะเป็นเรื่องนี้ อันนี้ก็กำลังเดินทางไม่ถึงไหนแล้วเนี่ย ถึงจังหวัดอะไรแล้วมันเนี่ย เพิ่งตื่น
นครสวรรค์
นครสวรรค์ใช่ไหม <coughs> ก็
ไทยครับ
อุทัยนะตอนนี้เราก็เดินทางไปที่จังหวัดแพร่มุ่งตรงไปที่ นครสวรรค์นะครับวันนี้อุทัยธานี ก็มีทั้ง พี่ๆน้องๆอยู่ข้างหลังนะครับมีตำรวจจาก ของพี่โชคเลยกองปราบมาช่วยกัน หรือว่ามันเป็นเรื่องสนุกสนานนะครับ Rock and roll ไหนอีกกี่ชั่วโมงที่เราจะถึงเนี่ย